สวัสดีจ้าพี่น้องปอปายสุขุสุคนมาพบมาพอกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บโอ้โหวันนี้มา นอกสถานที่เพื่อน ใส่มือเลยจ้า ผักขางเคียงของเฮาก็จะมีวันนี้มีสตอด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า มีผักกาดขาวมีชะอมด้วยจ้ะแล้วก็ผักกาดดอกผักกาดนะเพื่อนมีแคบหมูนิดนึง ตำแบบ ลาวๆมันนอกเฮานะคะ อือหูดูน่ารับประทาน อือ
โอ้ย
อืม อร่อย แซ่บๆเลยเพื่อน อืม ข้าวสตอครับ อืม อู้ แซ่บจ้ะ ใส่ตำปลาร้าคือเก่าละเพื่อน <laughs> อืม อืม ชะอม
อืมแซ่บเลย
ครับ มีคนแอบมองเราอยู่ข้างๆด้วยแหละเพื่อน เอฟ ซี ตัวน้อย อืม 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 อืมข้าวเหนียว กินแบบนี้ก็แซ่บด้วยเพื่อน อร่อยนะน้องรับขวัญเนาะ
ครับ
ตำให้เพื่อนแล้วน้องรับขวัญนะเพื่อนก็เลย นั่งเบิ่งเฮาได้ทางข้างนะกับคุณยาย <laughs> อืม แซ่บเลยลูกอืม <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ
แซ่บ
โอ้ยสตอใหม่ๆเลยเพื่อนเดี๋ยว อืม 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 <laughs> ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวติดมือน้องรับขวัญ กินมันนี่แซ่บเลยเพื่อน บ้านๆ <laughs> อืม
วาง
<laughs> อืม บางคนก็จะบอกว่าเหม็นเขียวแต่เราว่าอร่อยดี อืม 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 <laughs> โอ้ลืม
ได้ มันไม่กินอ่ะ
ฮะ
เผ็ดหรอ
มีเสียง เอฟ ซี ตัวน้อยอยู่ข้างๆเพื่อน ลูกหลานข้างบ้านนะคะตำให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็นั่งกินอยู่ข้างๆ <laughs> อีกวงหนึ่ง อืม
ใช่ครับ
อืม โอ้สตอ อืม แคบหมู จืด อืม
เมิดผักชะอมก็กิน เอาผักกาดมายุบห่อกิน กินก่อน
ตำสามวงนั่นนี่เพื่อน <laughs> น้องก็บอกว่าตำเผ็ดเผ็ดว่าสั้นตำให้เขากิน <laughs> มันแซ่บเด้อเผ็ดเผ็ดเนาะน้องกิน
ไปแสบคอ
อืม
แล้วกินหน้าตาใจ
อืม อืม เงียบก่อนนิดนึงนะจ๊ะ
อร่อย
<laughs> อร่อยแต่เผ็ดใช่ไหม อืม แต่มันไม่เผ็ดไม่อร่อย ต้องเผ็ดเผ็ด ต้องแซ่บ
เอาก่อนท้องแตก พี่ปานเอาแก้วข้างในมาหน่อย แก้วเขียวแก้วชา ล้างหรือยัง
อืม
ไม่ได้เปิดน้ำไปเลยเหรอพี่ปาน
มันแซ่บ
อันนี้ของแก้เสร็จแล้ว
ก็จะเสียงดังนิดนึง
ก็ล้างใหม่ก็ลืม ไม่บอกว่าน้ำตาลบอกให้ชิมดูให้หมดน้ำตรงน้ำตาล
เสียงน้องข้างบ้าน
แก้วล้างหน่อย น้ำตาลอะไร ก็ฟองน้ำ ตักน้ำใส่นี่ด้วยเลยไอ้น้ำในแก้วมันจะได้ไม่มี
อืม เนี่ย ตอนปลาร้าเพื่อน
เปิดน้ำใส่ ล้างช้อนได้เลย น้ำเหมือนมันช่วงหัวได้
อืม
ปลาแดกนะปาล์ม แล้วขอมาจีปลาแดกอีกแล้ว จะแบ่งเอาที่ปากผักเนาะมาจีปลาแดก
พอครับ
ลองดูคักๆเดียวกันอุ้ยมีจีปลาแดกอยู่
ครับ
ตามแจกคนละครกละครกใส่ตอนปลาร้าให้เขาเขาพากันฉีกตอนปลาร้า
เราจะเทส
อืม ฉีกตอนปลาร้ามันแสบไปเพื่อน
อืม อืมเอ๊ะ
มีเผ็ด
อืม
ลองดู คือไม่กินใส่อะไร น้ำสดเนาะ มันสดมันเป็นโอริโอปั่น
อุ้ย เอ้ยเนาะ แนวใดเนาะบัดนี้
เห็นมะนาวจะ
มีใครอยากทานกับเราเนาะ
พี่ปามทำอะไร
ขอประทานอภัยด้วยเพื่อน
ตากผ้าอยู่บ้าน ซักอยู่ใช่ไหม พี่ไปบ้านดีคนซักผ้าแล้วไม่ได้เปิดน้ำเอาไว้ใช่ไหม เก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปซักผ้าแล้วค่อยกลับมาอีก
เสียงน้องข้างบ้าน
ต้องรีบทำผ้าให้เสร็จ ที่ทำ โอ้มีแมวแก้วเสร็จแล้ว
ก็จะขออภัยลาจากในคลิปนี้กันนะจ๊ะเพื่อนจ๋าก็จะไปต่อหลังไมค์คือเก่าค่ะมากินมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ เพื่อนเพื่อนจ๋า อืม
ครับ
ก็ตำบักหุ่งนี่อุ้ยแซ่บนะคะทุกคน
เรียกมาเหรอ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอช่องน้อยๆช่องนี้ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมาพบกันใหม่ค่ะ
เอาขยะไปทิ้งเหรอ